ไปมาวะ พ่อใหญ่มิ่งบ่น่ะ ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม นายห้วยราชมารายงานตัวครับผมพี่น้อง มื้อนี้มาแต่เช้าครับ พาพี่น้องมายามไซน้อย ลอบน้อยครับผม ลอบใหญ่พัง บ่ได้ซ่อมอยู่ หมาเห่าไผ น้ำตีนน้อมแนมแนมอยู่ครับผมนี่ พ่อใหญ่มิ่งก็คักครับผมพี่น้อง คันน้ำติงจังซี่นี่ เดี๋ยวเบิ่ง เบิ่งว่าพ่อใหญ่มิ่งบ่ครับผม โอ้ย ล้ม ล้ม โอ้ย น้ำติงอยู่นี่ ปูนแม่นอีหลีครับผม ปูน ลงอยู่ในน้ำมันครับ ยามลอบ โอ้ย ยามมองครับผม นี่เสื้อผ้าเพิ่นพ่อใหญ่มิ่ง นี่ น้ำตีมน้อมแนมน้อมแนม ส่วนมากมีไผครับ ขันมาน้ำห้วยข้างในจังซี่ ตามิ่งครับผม บ่มีย้าน แต่เขาเจ้าสิว่ามีแขมีหยังก็ตามครับผม แขก็แขครับผม บ่มีย้านลงไปพุ้นครับ อึ๊บ อึ๊บ ถืกบ่ ถืกบ่ ขาบบักพร้าว โอ้ เห็นบักตาลครับผม <laughs> เพิ่นใส่อันห่างมั้งนี่ เพิ่นใส่ 2-3 เส้นครับผม กินปลาใหญ่ครับ บ่กินปลาน้อย มา ไปเบิ่งของเฮาครับ มา เป็นจั่งใดของเฮาสิเป็นจั่งใด โอ้ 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 น้ำก็เริ่มหลายขึ้นหลายขึ้นแล้ว เฮาสิเป็นจั่งใด โอ้ย มีแต่ฮอยคนย่าง คนย่างผ่านครับ ฮอยย่างฮอยหยังมันก็สิ คนย่างส่องไฟ ดูๆ ปลามันก็สิบ่แล่นครับผม ปลามันก็สิบ่มากระโดด บ่มาแล่น บ่มาดิ้น บ่มาเข้ารอบครับ คล้ายคนมากวนมันครับผม กระโดดโอ้ย โอ้ย โอ้ยเกือบล้มพี่น้องเกือบล้ม เดี๋ยว เกือบแล้วบ่วะเกือบแล้วบ่ เอ๊ะ มีหยังเนี่ยบ่ ไม่ว่าคือยังล้มมาคักแท้แน่เลย โอ้ลบมันก็เลย เปิดคัก โอ้มีดินบ่มีหยังเลย คันมันถีบมันก็ต้องดินแน่ๆแต่เก่า อึ๊บ โอ้ยมีหยังเลยครับผมพี่น้อง ไปเบิดละมั้งป่านี่ ฮะ ยกอยู่บ่รอบ ฮะ ยกเบิ่งอยู่บ่ <laughs> โอ้ย ปลาบ่ถือบ่เขาเลย ฝนก็คือตกอยู่เมื่อวานนี่ พี่น้อง เอาจังได เบิ่งครับผมเดี๋ยว หามันถือ <coughs> ไหนก็ดู มันได้มาแล้วครับยกเบิ่งรถ ถือบ่ถูกก็สิได้ฮู้ตัว ถ้าบ่ยกเบิ่งสิได้ฮู้บ่ โอ้ย โอ้ย จังได้ เป็นจังได้เบิ่งก็ดู มันมานี่เด้อมันมานี่เด้อ อันนี้มาปิดตัว เดี๋ยว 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 คือลงไปพุ่น ฮะ หยังคือลงยัดลงไปเปลือกแน่ ก็บ่ดีบ่ติ่งหยังเลยครับ <laughs> นี่คือปัญหาครับผม <laughs> ธรรมดามันต้องสวดๆนี่แม่เนาะอันนี้ซื่อๆอยู่กะ โอ้ย บ่หมานดอกเว้ยแนวนี้ โอ้ย ยังอยู่บ่ มีบ่ ปลาขาว ขาวน้อยโอ้ย ตาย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  ปลาบ่ถือรอบ สงสัยไปเบิดแล้วว่าปลานี่ โอ้เสียงดินอยู่ข้างในพุ่น ถืกปลาค่ออยู่ เดี๋ยวให้เบิ่ง โอ้ย ไกลครับผม ถืกปลาค่ออยู่เด้อบางหนึ่งหั่น เห็นอยู่ครับผม เห็นอยู่บางหนึ่งหั่น เห็นอยู่ มั่ว จังใด เท่ครับ เดี๋ยว เท่ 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 เท่ครับผม ปลาขาวตัวนี้ออกมาจากไสนี่ มันคือออกได้ ใส่หัวหรอบ่ <laughs> พี่น้อง คือมีปลาขาวออกไปทางนอกครับผม เอ๊ะ ใส่ขาดบ่เนาะบาด ลงไป พอได้ปนตัวนี้ ลงไป บ่ลงอีก ให้ลงบ่ลงอีก โอ้ เป็นจังไดหั่นน่ะ บ่หัวลง เออ เนาะ บ่ ปลาน้อยตัวเดียว เออ ไปหมดแล้วมั้งปลานั่น เออ ปลาน้อยตัวเดียว ปลาน้อยตัวเดียว ถูกบ่ได้บ่ ได้บ่ ตัวใหญ่บ่ พี่น้อง ของเฮาบ่ได้พามาเบิ่งของเพิ่นครับ เพิ่นใส่เหยื่อ ใส่เบ็ดเหยื่อปูครับผม บ่ครับ โอ้ ใส่เหยื่อปูบัดนี้ หน้านี่ใส่เหยื่อปู ได้จักตัวก็ได้นี่ โอ้ สี่ห้าตัวพี่น้อง ปัดโธ่ โอ้ย คือเบิ่งยากแท้ ให้พี่น้องเบิ่งแหน่ครับผม เดี๋ยว เปิดให้พี่น้องเบิ่งครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่งผลงานครับผม เปิด เปิด ให้สิเห็น โอ้ กระโดด กระโดด ป้าด โอ้ พี่น้องครับผม โอ้ โอ้ สี่ห้าตัว ปาด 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 และปาดครับผม ปาด ตัวใหญ่ๆ ก็มี ปาดโธ่ พี่น้อง นี่เลยครับ ผลงานเพิ่นครับผม เบิ่ง ปาด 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 ให้ปาดซะเถาะครับ กลางคืนนี่มาดูบ่ครับ ฮะ ถูกบ่ ได้ส่ำนี้นะ ดับ ดับแท้ปลา <laughs> พี่น้อง <laughs> เออ มันเพิ่นหมานครับผม โอ้ พี่น้อง เบิ่งแล้วก็เอาไปใส่ได้ครับผม เหยื่อปูครับ เออ ใส่เหยื่อปูสุดยอดเลยครับผมนี่ ปาด สุดยอด สุดยอด
ได้บ่
โอ้ พูดแล้วครับผม ใส่เบ็ดเหยื่อปู พูดแล้ว พูดแล้ว โอ้ ดับมานี่แหละครับผม กันใส่ซุมื้อเหยื่อปู เออ พี่น้อง ไป ของเฮากลับบ้านบ่ต้องเบิ่ง <laughs> เบิ่งของเพิ่นก็พอครับ โอ้ พ่อใหญ่เม็งได้บ่ บ่ถืกคือกันบ่ แต่ว่าเพิ่นก็สิพอได้อยู่ครับผม ของพ่อใหญ่เม็ง โอ้ ผู้ใส่เบ็ดหมานเป็นหมานเลย มากลับบ้านครับ <laughs> โอ้ บ่หมานครับผม ลอบบ่หมานเลย สู้เบ็ดบ่ได้ นี่สิต้องหาเบ็ดมาใส่ครับผม มา โอ้ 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 มันจะตัวใหญ่ๆ ครับผมพี่น้อง บ่หมานท่อเบ็ดเพิ่นดอก เดี๋ยวจะหาเหยื่อมาใส่คือกันครับ เพิ่นใส่เหยื่อปู เฮาก็หาแนวอื่นมาใส่ครับผม โอ้ย ฝากไว้ก่อนครับ ติดตามครับผม กลับบ้านก่อนมื้อนี้ ขอตัวกลับบ้านครับผม ตะไนห้วยราชครับผม กลับบ้าน กลับบ้าน สวัสดีครับผม ฝากไว้ เดี๋ยวเฮาจะมาล้างแค้นครับ เบ็ดเหยื่อปู <laughs> กลับบ้านแล้วครับผม ติดตามครับ ถ้าสิหาเหยื่อแนวอื่นมาจัดครับผมพี่น้อง พ่อใหญ่เม็งเก็บหมดแล้วอยู่พุ่น